สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน โดยที่ผมได้แรนดอมตัวเองให้มาจากที่เจอ ตอนแรกเราก็ต้องตัดไม้ เกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้ว เราจะถ่ายให้ถึง2 นาที 20 นาที แล้วก็จะไปถ่ายในคอมต่อ นึกถึงอยากเล่นในคอมเลย แต่ด้วยความที่มันเล่นในคอมแล้วมันเล่นแล้วมันมีเสียงขัดข้องนะ ขัดข้อง เริ่มจากการอันนี้ก่อนตึ๊ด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 ตี14ไม้ แล้วก็เริ่มครับโต๊ะ วาง กิ่งไม้ ขวาน pickaxe แกะพึ่ง เตือเดือดเดือด เตือเดือดเดือด เตือเตือเตือ เรากำลังตีบล็อกอยู่นะ ตึ๊ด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  โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินอยู่ริมชายหาดเพราะว่าผมเห็นซากเรือปรักหักพังอยู่ตรงนู้น เรือหรือว่าอะไรไม่รู้นั่นแหละ แต่ที่รู้เราจะเดินไปตรงนู้น ผมได้เอา skin ที่น้องผมโหลด โดยที่ผมในคิดแค้น ผมกำลังเดินไป เหมือนเป็นอเนกประสงค์ให้ เหมือนมีใครให้เราไขปริศนา มีของเก็บอยู่ไหม ไม่มีกล่อง นั่นกลับดีกว่า เดี๋ยวขอครับไม้ก่อน ตุ๊บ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  สวัสดีซอมบี้ เราจะเดิน มาเริ่มทำไปเลย อันนี้มา เลือกเป็น pickaxe เดี๋ยว ครับอันนี้แล้วก็ครับขั่ว แล้วก็ เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนบันไดโอ้มันต้องใช้ stick มันก็ใช้หมดเลย ก็น่าจะได้ละแล้วก็เริ่มไปที่บันได เอามาทั้งหมดเยอะๆเลย24อันก็น่าจะเพียงพอ เริ่มจากขุดตรงนี้ ขุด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  ต้อง pickaxe ใช่ไหม เราลงมาถึงจุดล่างแล้ว น่าจะเป็นพอละ เริ่มขุดหา ถิ่นเริ่มขุดหาฐาน กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังลงลึกไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเริ่มการผจญภัยอันแสนสนุก โอเคเราสร้างบันได นั่นก็ ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะมืดแล้ว ว่าใหม่นะ ต้องดันมาติดอ่ะ มันติดเอ้ากำลังถ่ายคลิป
เบอร์ดีๆไม่ได้
เดิดเดิดเดิด ทำไมนึกถึงคลิปอะไร เอาเริ่มจากขุดด้านนี้กัน ไอ้ซอมบี้ อย่าเพิ่งนะซอมบี้ฉันกำลังขุดหาแร่อยู่ มันมีตรงนี้ตั้งแต่โตไปก็ อย่าเข้ามา
เขาบอกว่าอย่ากินข้าว
อย่าเข้ามา
ไม่กินข้าวใช่ไหม
ไม่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เร็ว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 มันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้ครับมาครับของครับของ ซอส มาเลย ฉันพร้อมที่จะไฟกับนายแล้วเจ้า ไม่โดนดักรอแล้วดิ โอ้ ว้าว ของดี เดี๋ยวต้องอุดอันนี้ก่อน เพราะว่าถ้าอันนี้ดับแล้วมันจะมืด ปุ๊บนั่นไง เดี๋ยวขุดเปิดมันสักนิดนึง แล้วก็ขุดผิดแน่เลย อุดตะไม่หรอก งั้นช่างเรื่องนั้นกันแล้วกันเอาแหละเหล็กก่อนเดี๋ยวไปคาบปิดเอากัน ว้าวต้องหาถ่านมาแล้วอ่ะมันมืดอ่ะมันไม่อะไรมากมันมืดอ่ะ หาคราฟสติง และคราฟ pickaxe เมื่อเราได้ pickaxe มาแล้วก็หาซอมบี้ที่เน่า เราก็ต้องหาของดีๆมาใช้นะ เราก็ต้องเอา ของดีๆมาใช้กัน เราต้องเอาของดีๆมา ขัน เรากำลังอันนี้อยู่นะ กำลังดูของ กำลังดูของ โอเคน่าจะได้ละ เริ่มจาก เมื่อเราได้สติ๊กมาแล้วเราก็ต้องหาขวานดีๆเอาขวานมา ส่วนหัวเราไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ของที่เราไม่ใช้ ให้ครับกล่อง เมื่อเราได้กล่องมาแล้วเราก็ทำการอัญเชิญกล่องกระถาอัญเชิญกล่อง เราก็วางกล่องแล้วก็เลือกหาเอาของที่เราไม่ใช้ ก่อนนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ไม่อันนี้เอาไปด้วยเผื่อนะ อาหาร pickaxe อันนี้อันเก่าไปเก็บ เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนเพื่อให้ตีแน่นกว่าเดิม แล้วก็ลงไป ผมว่าต้องไปหาไฟมา คืออะไร ซอมบี้มีไหมฮัลโหล มันมืดนะ งั้นหาอะไรอ่ะ มันมองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวต้องการไฟมาอีกเยอะเลย ว่าผมกำลังทำทางซอมบี้มากกว่า สั่งขึ้นไหมไม่ นั้นเราหาดูตรงนี้ เงาผมว่าผมจะไม่ใช้สูตรโกงนะ เราจะทำการใช้วิธีพิถันหา ถ่านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะกลายเป็นผุยผงกลายเป็นโกโก้คันนั่นเอง ผมเลยก็ต้องหา แสงแดด ลุกจ้าเถอะ What? This skeleton. เร็ว ทำไมเมื่อกี้ผมเหมือนได้เอ็นยินแมวพระอาทิตย์หลบใจ พระอาทิตย์จะไป น่ากลัว ก็เลยเราต้องหาที่พักอาศัย หรือว่าแบบแสงให้มันแรงๆให้มันมองเห็นในช่วงกลางคืนที่ได้ดีที่ตาบอดสีสายฟ้า ผมเปิดเป็นโหมดถนอมสายตาไม่รู้ว่าแต่ถนอมแสงสีฟ้าดีไหม ก็แรกก็ตัดไม้ก่อน เราต้องรีบหาไม้มาหาทำ ไหนดูซิว่าผมมีอะไรไหมมีแร่เหล็กหนึ่งอัน สวัสดีเจ้าแก่น้อยถูกเวลาที่นายจะกลายเป็นอาหารเช้าแล้ว มาเจ้านี้มาเป็นอาหารให้ฉันซะโดยดี นายจะไปสู่สุคติที่ดี ผมไม่รู้ว่าแกะเมื่อกี้ที่ผมเจอมันเป็นแกะหายากไหม เขาว่าแกะสีชมพูหายากที่สุดแล้วผมไม่รู้ว่าหายากจริงไหม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ประวัติเรื่อง Minecraft ดี นั่นไงอาหารของพวกเรา ซอมบี้ ไม่ฉันกินซะโดยดี นี่แน่นี่แน่ เหมือนเล่นเป็นเด็กอะ เมื่อสองแล้วไก่กระตากอีกแล้วไก่กระตากไก่กระตากเพราะเป็นอาหารฉัน รู้สึกซึ้งเหมือนการฆ่ากระเหมือนฆ่ามันเป็นฆ่าสิ่งไม่ดีฆ่า พระเจ้าไป เราจะเจอแมงมุมแต่เราต้องขุด พวกมันต้องรีบหาแล้ว สักพัก creeper ตกลงมานี่หาเลยนะ ไม่ได้หาที่เราหาที่ตัวแตกกลายเป็นโกโก้คัน ผมว่าผมจะเจอดินเมื่อไหร่เนี่ยถ้า เมื่อกี้ทำไมถึงมีฟอง
เอาไม่กินไข่เจียวหมูสับเหรอ กินหนูจะเอาน้ำไก่ไปติดด้วย
What the
ไม่ใช่ หยุดกินไปแล้วใช่ไหม
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เจ้าคือปีศาจ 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 จงมาเป็นอาหารให้ข้าซะ ได้อาหารละ กินแป๊บผมว่ามันต้องโซ hungry เนี่ย ติดพิษไม่ติด hungry หิวเหรอ วันนี้เจ้าแมงมุมน้อย แมงมุมใหญ่นี่เนี่ย creeper ฉันจำได้ว่านายเคยฆ่าฉันนะ สวัสดีเจ้า creeper มาตีตูทำไมเนี่ยตูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ได้พอเลเวลมาแล้วได้เศษซากของหินทลาย ผมอยากรู้เหมือนกันนะถ้าเราลองให้ creeper สัก9 ล้านกว่าตัวมาวางรวมกันแล้วมันจะเป็นอะไร กินเนื้อซอมบี้ โอเคอ่ะเต็ม hungry อีกแล้ว มันเหมือนมันจะเริ่มทำให้ท้อถอยหิวมากเร็วกว่าเดิม นั่นครับเตา เลยดีกว่า ตรงนี้หนึ่ง ผมอยากรู้ว่าเตาอันนี้คือทำอะไรได้ ทำอะไรได้ ใครก็ได้บอกทีนะ ใครที่รู้แล้วบอก เพราะว่าถ้ากดชาร์จแล้วมันจะ ไม่กด creeper นะก็รู้ใช่ไหมว่าฉันมีบ้าน แต่มันปีศาจ เริ่มจากการเอาเนื้อ แล้วก็เอาท่อนไม้ที่เป็นจุดประสงค์ แล้วก็ย่าง แล้วก็สว่างดี hungry อีกแล้ว ถ้าผมลองกินเนื้อไก่สดๆล่ะ ผมว่าผมต้องตาย อร่อยก็เหมือนกันนะนี่ มันก็อร่อย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น ซอมบี้เกาะทอง เฮ้ยซอมบี้เกาะทอง นี่เจ้าซอมบี้เกาะทองนี่ โอ้หรือ creeper แล้วก็กระบอกไม้ไผ่ ซอมบี้นายมาสู้กับฉันซะด้วยลูกผู้ชาย ซอมบี้นายจะขึ้นมาบนบกหรือว่านายจะขึ้นไปเล่นบนน้ำซอมบี้เกาะทอง enchant เปล่า อู้รองเท้า enchant ด้วย แต่ก็เสียขี้ ฉันจะเอาเกาะทองนายแล้วก็เอาไปฟันอยู่ที่บ้าน ฟันจนนายต้องเข้าโรง มานี่เลยซอมบี้ ฉันเล่นชีวิตรอดเดี๋ยวถ้าฉันโดนนาย ผมแต่งรองเท้าเองช้ามาแทนเหรอ ที่ใกล้จะพัง วิ่งละจังหวะนี้ โอ้ยโอ้กดค้างใส่ได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้นะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย จริงผมเพิ่งรู้ มันเป็นเกาะมันน่าจะเป็นเกาะกันไฟแมงมุมมาอย่านะ เรามีดาบ เรามีดาบนะอย่า แล้วก็ตายอู้ หนังยาง เอามาให้ทำไมต้องเป็นหนังยาง ผมว่าผมสามารถคราฟธนูได้ใช่ไหม ผมว่าผมจะคราฟเป็นตบปลา เอาสติ๊กมาสัก2 อันทุกไม่สิ แล้วก็เริ่มจากการคราฟนี่เลยดีกว่ารู้ครับธนูอีกสักทุกใหม่ครับแบบตกปลาเลยดีกว่า ไหนนะไหนไหนนี่ไงเอานี่ออก แล้วมันขึ้นมาบนบกนี่ไงเนี่ย ที่มันซอมบี้ใต้น้ำ จะขึ้นมาค่ะ มันตกปลาเลยดีกว่า เจอกัน ทุบมาได้แล้วได้ตัวเดินตัว ผมว่าผมน่าจะหุงเสร็จแล้วหุง ว่าเวฟมากกว่านะ เวฟ กระดานก็ไปที่กล่อง What the มาได้ไงเนี่ย ผมกำลังกินข้าวอยู่ ปุ๊บ ผมว่าผมต้องกินแล้ว ไม่นะไม่อีกแล้วทำไมต้องมาฆ่าเราประจำ โมโหแล้วทุกคน อยู่ดีเดี๋ยวเมื่อกี้มันก็เปลี่ยนเป็นท่าน้ำเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้มันก็เปลี่ยนเป็นท่าน้ำ เป็นไปได้ ผมว่าผมต้องรีบหาอาหารผมต้องรีบเอาชีวิตรอดให้ได้วันนี้เป็นคืนแรกนะครับคุณผู้ชม ตกปลาต่อดีกว่าเผื่อมันต้องเผื่อต้องใช้อีกเยอะเลย ชุบ ไม่ทันแฮะ ตัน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 ปุ้มปุ้มได้อะไรมา ได้เนื้อซอมบี้มา ไม่ได้เนื้อปลา หาอะไร เริ่มเช้าแล้วเหรอ ไม่ทำไมท้องฟ้ามันดูแปลกๆจัง นั่นเราผมรู้วิธีหาไฟแล้ว ขั้นแรก ขุด ดีมา แล้วก็เอาไป เดี๋ยวนี่ แมงมุมเหรอมาได้ไงเนี่ย ฉันเกลียดแมงมุม ฉันเกลียดแมงมุมแล้วก็เอาอันนี้มา แล้วก็อันนี้ แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็เริ่มเอาเนื้อปลาไปใส่ แล้วก็เวฟ เห็นไหม วิธีของ นั่นมัน creeper ระเบิดซะ เออเยี่ยม เบบล็อกอะไรมัน ก็น่าจะรู้จักอยู่ มันเวฟเสร็จแล้ว เร็วจังแฮะไปหาอาหารมาใหม่ดีกว่า ผมไปหาอาหารมาใหม่แล้วเอามาใส่ใหม่ มันจะช่วยได้เร็วดี ก็มันจริงนี่ก็เป็นวิธีของเด็กดี วิธีของคนหาไฟไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็วันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีอะไรจะทำนะ เพราะว่าเราวันนี้เราจะไปเล่นมา เราจะไปถ่ายคลิป Roblox ต่อ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเราจะไปดูคลิปตรวจเช็คว่ามันน่าดูไหม แล้วเราจะลง แล้วก็ขอให้บ๊ายบายโชคดีมีชัย